ช่วงนี้พาไปชมรายงานพิเศษนะครับวอลเลย์บอลเยาวชนอายุ 18 ปีที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี PA Domestic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2568 ที่เทอร์มินอล 21 โคราชจังหวัดนครราชสีมา เดินทางเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่ 2 หรือว่ารอบเพลย์ออฟจัดอันดับ เพื่อหาทีมเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยในประเภททีมชายสาย E นัดแรกโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัด101อันดับหนึ่งจากสาย A ในเสื้อสีขาว พบกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 อันดับ 2 จากสาย C ซึ่งผลการแข่งขันคู่นี้เป็นทีมหนุ่ม101รองแชมป์ภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งเล่นได้ครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับ เอาชนะไปได้ 3-1 เซตคะแนน 27-25 25-20 24-26 และ 25-18 หนุ่มร้อยเอ็ดเก็บชัยชนะเกมแรกได้สำเร็จ โดยนัดต่อไป โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจะพบกับโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาทีมเจ้าภาพ และโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จะไปพบกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ส่วนการแข่งขันในประเภททีมหญิงรอบ 2 สาย E โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมอันดับ 1 จากสาย C ในเสื้อสีฟ้า ซึ่งยังไม่แพ้ในรอบแรกที่ผ่านมา พบกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่อันดับ 2 จากสาย A เกมนี้เป็นทางด้านของทีมสาวสุโขทัยแชมป์จากภาคเหนือที่เล่นได้อย่างท็อปฟอร์ม ช่วยกันทำคะแนนเอาชนะไป 3-0 เซต 25-21 25-16 และ 25-22 เก็บชัยชนะนัดแรก รวมกับผลงานจากรอบแรกทำให้ชนะไปแล้ว 2 นัด ในเกมต่อไปโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจะพบกับเทพมงคลรังสี และกาญจนาภิเษกกระบี่จะไปพบกับกรุงเทพมหานคร ส่วนผลอีกคู่ทีมเต็งแชมป์อย่างโรงเรียนเทพมงคลรังสีกาญจนบุรีอันดับ 1 จากสาย A เอาชนะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครอันดับ 2 จากสาย C ไป 3-0 เซต 25-18 25-6 25-17 เก็บชัยชนะนัดแรกได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเริ่มผลจากรอบแรกทำให้ชนะไปแล้ว 2 นัด เอกชัยชรบถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน
ขอบคุณคุณเอกชัยและคุณสุรชัยมากๆเลยนะคะ